ครับ สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พามาชมนะครับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถสวยนะครับ ก็สภาพเดิมๆนะครับ สีสันเดิม ตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะครับ โฉมปัจจุบันนะครับ รถปีหกสอง อ่า สีสันอะไรก็สวยงามนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ ครบถ้วนนะครับ ท่อนคลัตช์เดิม สีตัวเดิมนะครับ เนี่ย กาวนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิม เครื่องเดิมนะครับ สีเดิม คานหน้าและสีเดิมนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนสีล้อหน้านะครับ เนี่ย พวกน็อตอะไรต่างๆ ยังไม่มีขันนะครับ ลูกหมากคันทรงหน้ายังเป็นของเดิมนะครับ พวกมาร์คโรงงานต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ อ่า ก็จะมีเก็บใบดัน ใบดันหน้านะครับ แล้วก็ไอ้ตรงด้านล่างนะครับ รอยถลอกนะครับ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็เดิมๆทั้งหมด ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังเดิมติดรถมานะครับ นะครับ ดอกก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ แต่ดอกเหลือๆ เบาะเดิมนะครับ พวกซุ้มล้อ ด้านท้ายเบาะเนี่ยก็เดิมๆนะครับ ก็มีรอยถลอกตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่รถไม่ไม่มีผุนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายก็อยู่ครบนะครับ ไม่มีแตก ด้านท้ายเดิมๆ พวกซีลล้อหลังนะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ เนี่ยมาร์คของโครงหลังคานะครับ ซีลล้อหลังกาวเดิม หัวน็อตไม่เคยขันนะครับ ฝาบนไม่เคยเปิด มาร์คด้านท้ายก็ยังอยู่ครบนะครับ เนี่ยซีลล้อด้านขวาก็ยังไม่เคยเปิด เดิมๆนะครับ รถ สภาพเดิมเป็นรถไล่นะครับ สีเดิมมันก็จะดูง่ายหน่อย พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่ซีดไม่จางนะครับ พวกชุด control ไฮดรอลิกอะไรต่างๆ ก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับ พวกนี้เดิมๆทั้งหมดนะครับ เครื่องเดิมๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับ แป๊บไฮดรอลิกก็ไม่มีเสียรูปนะครับ คานด้านนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลนะครับ ลูกหมากก็ยังเป็นลูกหมากเดิมนะครับ อ่า ก็ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เดิมๆนะครับคันนี้ เครื่องนะครับ เครื่องติดง่าย น้ำไม่ดันนะครับ ไม่มี ไม่มีฟองอากาศนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ก็เดิมๆ ลองดูรายละเอียดของ เอ่อ ห้องเครื่องนะครับ <coughs> หัวฉีดนะครับ ยังไม่มีรอยขัน ยังไม่มีรอยปรับ อ่า ไม่มีรอยรื้ออะไรใดๆเลยนะครับ รถอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องปั๊มน้ำเดิมนะครับ ยังไม่มีการแกะนะครับ อ่า พวกมาร์กอะไรโรงงานต่างๆอยู่ครบนะครับ เนี่ย อ่า ชุดกรองชุดกรองนะครับ อ่า จะมีรอยแตกๆของพลาสติกบ้าง ไอ้ตรง ไอ้ตรงพลาสติกตรงหม้อน้ำนิดนึงนะครับ น่าจะโดนไม้โดนอะไรนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ อ่า นอกนั้นก็เดิมๆไม่มีอะไรนะครับ รถ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องปกติระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาปกติไม่หนักนะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกตินะครับ ความรู้สึกในการเหยียบคลัตช์นะครับ ระยะของคลัตช์ก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆ ระบบเกียร์ shuttle หน้าแปดหลังแปดทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายปกติ คืออารมณ์ก็ยังได้ใกล้เคียงกับรถใหม่นะครับ ถึงแม้มันจะมีอายุการใช้งานนะครับ แต่ก็ถือว่ารถยังสภาพใหม่นะครับ ก็ง่ายๆว่าซีลล้อยังไม่เคยแกะครับ รถดีรถยังใหม่นะฮะก็ยังเป็นรุ่นที่ขายอยู่ในศูนย์อยู่ตอนนี้นะครับ รถก็สองปีนะครับ สภาพยังใหม่ๆคันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ผานพรวนนะครับ เปิดราคาไม่แพง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ถ้าไม่ไกลส่งให้ฟรีนะครับแถบแถบภาคตะวันออกส่งให้ฟรี ไกลกว่านั้นก็อาจจะมีเพิ่มค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับ แล้วทางร้านก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองให้นะครับ ถ้าสนใจก็ สามารถติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ หรือ ศูนย์เก้าเก้า สี่เก้าสี่ ห้าสามห้าหนึ่ง นะครับ ถ้า ลูกค้านะครับ มีเพื่อนมีญาตินะครับ สนใจรถไถมือสองก็แนะนำได้นะครับ ทางร้านมีค่าแนะนำให้นะครับ ขอบคุณมากครับ